วันจันทร์ที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบนาฬิกา นายพงศักดิ์ฤทธิสมิทธิ์ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม พร้อมด้วยนายประสาทสุขอินทร์ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาท่ามะกา และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ร่วมให้การต้อนรับนางสาวมนัญญาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และคณะ ลงพื้นที่ตรวจราชการตามนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งการลงพื้นที่ในครั้งนี้เพื่อตรวจเยี่ยมให้ความช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาเกษตรที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคลัมปีสกิน และรณรงค์ป้องกันการแพร่ระบาดของโรคดังกล่าวในโคกระบือ ณ ฟาร์มโคขุนน้อยการเกษตร ตำบลหนองลาน อำเภอท่ามะกา และโรงเรียนชาวนาบ้านหนองสาหร่าย หมู่ที่ หก อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี ทั้งนี้ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม ได้รายงานภาพรวมสถานการณ์น้ำในพื้นที่รับผิดชอบของสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม วันจันทร์ที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบนาฬิกา นายไพศาล พงษ์นรพัฒน์ รองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม พร้อมด้วยนายอำนาจชูวงศ์ผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษา และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการติดตามและวิเคราะห์แนวโน้มสถานการณ์น้ำในรูปแบบการประชุมทางไกล ผ่านระบบ Video Conference รับสัญญาณจากห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะชั้น สาม อาคาร เก้าสิบเก้า ปีหม่อมหลวงชูชาติกำภูกรมชลประทาน โดยมีดรทวีศักดิ์ธนเดโชพล รองอธิบดีฝ่ายบำรุงรักษากรมชลประทานเป็นประธานในการนี้รองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม ได้รายงานสถานการณ์น้ำในพื้นที่สำนักงานชลประทานที่ สิบสาม การบริหารจัดการน้ำเป็นไปตามแผน ณ ห้องประชุมสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม ตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันอังคารที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา นายพงศักดิ์ฤทธิสมิทธิ์ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ในสังกัดสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม และประชาชนทั่วไปที่ร่วมกิจกรรมบริจาคโลหิต เนื่องในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อยสิบเก้า ปีกรมชลประทาน และเพื่อเป็นการทำความดี สร้างคุณประโยชน์ให้แก่สังคมโดยรวม ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้มีผู้บริจาคโลหิตทั้งหมดจำนวน หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ราย บริจาคโลหิตได้จำนวน เก้าสิบสี่ ราย ได้จำนวนโลหิตทั้งสิ้น สามหมื่นสองพันเก้าร้อย ซีซี ทั้งนี้มีผู้บริจาคอวัยวะจำนวน สอง ราย บริจาคดวงตาจำนวน สอง ราย ณ อาคารจันทรคุปวิสุทธิเทวา บริเวณองค์พระหลวงพ่อเขื่อนแม่กลอง ตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันพุธที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นายพงศักดิ์ฤทธิสมิทธิ์ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม เป็นประธานในการเปิดการประชุม จัดทำแบบบรรยายลักษณะงาน Job Description ผ่านระบบ Video Conference ไปยังโครงการในสังกัดสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม โดยมีนางอรทัยธรรมสิริ หัวหน้าฝ่ายบริหารทั่วไปและนางสาวสุทธิดากางสนานนท์ หัวหน้างานบริหารบุคคลและสวัสดิการ เป็นผู้บรรยาย ซึ่งการประชุมในครั้งนี้เพื่อให้ทุกส่วนงานในสังกัดสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม มีแบบบรรยายลักษณะงานครบทุกตำแหน่ง สามารถนำไปเชื่อมโยงกับการประเมินผลการปฏิบัติงานและระบบการบริหารทรัพยากรบุคคลของกรมชลประทานได้อย่างเกิดประสิทธิภาพ ณ ห้องประชุมสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม ตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันพุธที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบ นาที พลอากาศโทโชคดีสมจิต ผู้ช่วยหัวหน้าฝ่ายอำนวยการจิตอาสาพระราชทาน ศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทานและคณะ ลงติดตามประเมินผลการดำเนินงานโครงการเรือกำจัดวัชพืชขนาดเล็กกรมชลประทาน ภายใต้โครงการการสร้างนวัตกรรมพัฒนาแม่น้ำคูคลองณคลองระบายน้ำหนึ่งซ้าย สองขวาแม่กลอง ตำบลแสนตอ อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี ในพื้นที่รับผิดชอบของโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาท่ามะกา ในการนี้นายพงศักดิ์ฤทธิสมิทธิ์ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม พร้อมด้วยนายประสาทสุขอินทร์ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาท่ามะกา นายกิติศักดิ์ศักดิ์ตระกูล ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษานครปฐม นายธวัชชัยชัยประสบ ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาพนมทวน และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับ ทั้งนี้การสร้างนวัตกรรมเรือกำจัดวัชพืชขนาดเล็ก เนื่องจากมีแม่น้ำคูคลอง และพื้นที่ในการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำเป็นจำนวนมาก ประกอบกับมีการเติบโตและเพิ่มจำนวนของวัชพืชและผักตบชวาอย่างรวดเร็ว แม้จะมีความร่วมมือจากหลายฝ่ายทั้งภาคเอกชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการกำจัดวัชพืชเหล่านี้ รวมถึงการใช้เครื่องมือเครื่องจักรจากหน่วยงานต่างๆ แต่ก็ยังไม่เพียงพอต่อการทำงาน อีกทั้งเครื่องจักรขนาดใหญ่ที่ใช้มีราคาแพงและมีจำนวนไม่เพียงพอต่อความต้องการในแต่ละพื้นที่ ทำให้เริ่มแรกส่วนบริหารเครื่องจักรกลที่ หก ได้นำเรือท้องแบนมาติดตั้งกลไกการตักวัชพืชมาใช้ จากผลการทำงาน พบว่าสามารถช่วยทุ่นแรงและประหยัดเวลาในการกำจัดวัชพืชได้เป็นอย่างดี ทางสำนักเครื่องจักรกลจึงขยายผลให้มีการใช้งานอย่างแพร่หลายต่อไป วันพุธที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบ นาที นายพงศักดิ์ฤทธิสมิทธิ์ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม พร้อมด้วยนายพรชัยผู้พรหมพันธ์ผู้อำนวยการส่วนแผนงาน และนายพรหมพรเชื้อกุลาหัวหน้าฝ่ายแผนงานและงบประมาณ เข้าร่วมประชุมเตรียมการชี้แจงงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขั้นกรรมาธิการในรูปแบบการประชุมออนไลน์ผ่านระบบ Zoom Meeting รับสัญญาณจากห้องประชุมกรมชลประทานชั้น สาม อาคารอำนวยการกรมชลประทาน โดยมีนายประพิษจันมาอธิบดีกรมชลประทานเป็นประธานซึ่งการประชุมในครั้งนี้เพื่อให้การดำเนินการชี้แจงงบประมาณขั้นกรรมาธิการของกรมชลประทานเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและมีประสิทธิภาพ ณ ห้องประชุมสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม ตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบ นาที นายพงศักดิ์ฤทธิสมิทธิ์ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม พร้อมด้วยนายประสาทสุขอินทร์ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาท่ามะกา รักษาราชการแทนผู้อำนวยการโครงการชลประทานกาญจนบุรี นายสันติศักดิ์ศรีวารินทร์ผู้อำนวยการส่วนวิศวกรรม และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยลำทรายพร้อมระบบส่งน้ำ โดยมีนายเสรีภักดี หัวหน้าฝ่ายก่อสร้างที่สอง สำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ สิบสาม และเจ้าหน้าที่ให้การต้อนรับทั้งนี้หัวหน้าฝ่ายก่อสร้างที่สอง ได้บรรยายผลการดำเนินงานของโครงการ จากนั้นคณะได้เดินเยี่ยมชมโครงการอ่างเก็บน้ำ โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยลำทรายพร้อมระบบส่งน้ำพื้นที่บ้านห้วยน้ำขาวบ้านห้วยแห้ง ตำบลบ้านเก่าอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี เป็นพื้นที่ที่อยู่ในโครงการหมู่บ้านป้องกันตนเองชายแดนไทยพม่า ซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของกองทัพบก ต่อมาสำนักแผนงานและโครงการได้จัดส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบสภาพภูมิประเทศในสนาม เห็นสมควรพิจารณาก่อสร้างเป็นอ่างเก็บน้ำห้วยลำทราย เพื่อเก็บกักน้ำไว้ช่วยเหลือราษฎรในการเพาะปลูกและอุปโภคบริโภคในฤดูแล้ง โครงการดังกล่าวเป็นแหล่งน้ำเพื่อสนับสนุนกิจกรรมในเขตเศรษฐกิจพิเศษกาญจนบุรี ตามประกาศคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยเป็นแหล่งน้ำต้นทุนให้กับการประปาส่วนภูมิภาค อีกทั้งยังใช้เป็นแหล่งน้ำเก็บกักสำหรับช่วยเหลือพื้นที่เพาะปลูกในฤดูฝนของราษฎรในเขตโครงการหมู่บ้านป้องกันตนเองไทยพม่า บ้านห้วยน้ำขาว ตำบลบ้านเก่า อำเภอเมืองกาญจนบุรี ใช้เป็นแหล่งน้ำเก็บกักสำหรับช่วยเหลือในการอุปโภคบริโภคและเลี้ยงสัตว์ที่อาศัยอยู่ในเขตบริโภคฤดูแล้งของราษฎรโครงการและบริเวณใกล้เคียง เป็นแหล่งแพร่พันธุ์ปลาน้ำจืด เป็นแหล่งสำหรับท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ และเพื่อความมั่นคงในแนวชายแดนไทยพม่า จากนั้นคณะลงพื้นที่ฝายห้วยน้ำขาว ตำบลบ้านเก่า อำเภอเมืองกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี โดยมีนายยศวัฒน์ ศรีเรืองเจริญ หัวหน้าฝ่ายก่อสร้างที่หนึ่ง โครงการก่อสร้างสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม เป็นผู้รายงานผลการดำเนินงาน